แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม เน้น เก้าสอง กับ หกสาม นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นครับ ก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม รับรบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ครับผม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม วิ่งรูดเป็นเก้านะครับ สี่ตัวสี่ตัวได้ สาม หก เก้า สอง ครับผม ต่อไปก็จะเป็น สาม ตัวครับผม สอง ตัวเด่นกับ สอง ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา สี่ ตัวครับผม สาม หก เก้า สอง นะครับผม มาตัดหน้าตัดหลังให้เป็น สาม ตัวครับผม แล้วพอได้ สาม ตัวแล้วเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น สอง ตัวเด่นกับ สอง ตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเก้าครับผมวิ่งรูดเก้านะครับสี่ตัวสามหกเก้าสองครับผมจะตัดสามตัวได้สามหกเก้าครับผม กับหกเก้าสองนะครับ เราก็จะเอาสามหกเก้ากับหกเก้าสองมาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้เก้าสองครับผม เก้าสามครับ เก้าหกครับผม เก้าสองก็จะแปลงเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้หกสองครับผม หกสามครับ หกสองหกสามแล้วก็หกสองก็จะแปลงเป็นหกหกด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม สี่ตัวสามหกเก้าสองครับ สามตัวสามหกเก้ากับหกเก้าสองครับผม สองตัวเด่นครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า ตัวกันเป็นหกสอง หกสาม แล้วก็หกหกครับผม วิ่งรูดเก้านะครับผมสี่ตัวสามหกเก้าสอง สามตัวสามหกเก้ากับหกเก้าสองครับผม สองตัวเด่นเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า ตัวกันเป็นหกสอง หกสาม แล้วก็หกหกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับมีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะไม่เข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ